ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆนี่เลยครับร้าน Elasticshop มีทั้งบริการเติมเกมมากมาย เกมไว้ออนไลน์ ROV และเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ต้องห่วงความปลอดภัย เพจจริงต้องผู้ติดตาม 70,000 เท่านั้น ปลอดภัยหายห่วง รวดเร็วทันใจ อย่าลืมมาใช้บริการ Elasticshop ด้วยนะครับ เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับ วันนี้ NamDaeng ก็มาเป็นซานต้า1วันนะครับ เป็นซานต้าที่ใจดีที่สุดในโลกอ่ะหรือเปล่าวะนั่นแหละรถบินได้มันโกงมากอะคนดู มันวิ่งได้ทั้งบกแล้วก็ทั้งน้ำได้เลยนะ บินได้ประมาณ5วินะคนดู ก็ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์ให้ช่อง NamDaeng ด้วยนะครับ ฝากคนละไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปนี้ด้วยครับ เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลย อู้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  สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เจ้าเชื่อเรื่องซานต้าหรือเปล่า อู้อู้อู้
คืออะไร
ข้าคือซานต้าไง อู้อู้อู้ เจ้าเชื่อหรือเปล่า เรื่องซานต้ามีจริง
เชื่อก็เชื่อ
โอเค ซานต้ามาแล้วจ้า เอ้ยรับซานต้าหน่อยดีซานต้าโดนยิงนะเฮ้ย
ซานต้าไม่ขี่กวางเรนเนียร์หรอ
เอ้ยช่วยด้วยดิ เอาช่วยซานต้าด้วย
เดี๋ยวผมเชื่อซานต้า
ได้เลย อู้
ซานต้าแจกของให้พี่คนนั้นเลย วิ่งอยู่อะ
ตาย
เออนั่นแหละดีมากพี่แจกของด้วย
เดี๋ยวซานต้าขออนุญาตขี่ม้าบินได้ก่อนแล้วกัน
โอเค
อู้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  ลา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  ลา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 ชิงกาเบลชิงกาเบลชิงกาออกาเบล นี่แกชนหมดเลย ชนให้หมดเลยชนให้หมดเลยเนี่ยชนให้หมดเลยชนให้หมดเลยเนี่ยชนให้หมดเลย ว้าว drift จัด drift จัดเย้แค่โคตร drift drift จัดเลยดูดิว้าว สตาร์อย่าง drift อ่ะว้าว โคตรซิ่งอ่ะดูดิซิ่งปะโคตรซิ่งอ่ะ ว้าว
โหลครับเซนคอร์สครับ
ครับ
เซนคอร์สครับขึ้นได้หน่อยครับ
อยากได้เลยนะอยากได้ลูกอมเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวเซนคอร์สครับ
เอาลูกอมเหรอจ๊ะสุดหล่อ มีแต่ลูกปืนเอาไหมจ๊ะเอาไปกิน ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย Jingle bell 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 เฮ้ย วู้ฮู้โคตรซิ่ง <laughs> ไอ้ข่าวไอ้นี่ข่าว มันไม่มีรถอะไรที่กันกระสุน RPG ได้เนาะอู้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 ฉันคือซานต้าอู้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 
ว่าไงต่อ เฮ้ยนี่ไงกูเจอตัวแล้วเนี่ย
กูเจอตัวแล้ว สวัสดีเจ้าได้เรียกซานต้าหรือเปล่า
เหี้ยรั่วไง
อู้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 ข้าคือซานต้าว่าไงล่ะเจ้าหนูน้อย
มึงมันบ้าไอ้เหี้ยมึงมันบ้า
ไม่ได้บ้ามาดีดีอยากได้ของหรือเปล่าข้าคือซานต้านะเจ้าอยากได้ของหรือเปล่าล่ะอู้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 จอดรถสิจอดรถสิเขาจะได้ให้มอบของขวัญให้เจ้าสุดพิเศษแต่เจ้าต้องเปิดเทรดก่อนนะ
อยากได้ กูเล่นไหม
กดที่โทรศัพท์แล้วก็อันที่6เปิดเทรดเลย
ไม่ได้ที่โกหกผมอะ
อ้าวจะโกหกได้เลยล่ะข้าคือซานต้าผู้ใจดีที่สุดในโลก
โอเคผมกดแล้ว
เจ้าอยากได้อะไรของขวัญ
เอออะไรก็ได้พี่ นี่กูว่าแล้วครับ
งั้นก็เอาลูกปืนไป
เด็กเหี้ย
<laughs> บอกเด็กเหี้ยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อๆไปนะครับอยากให้ทำคลิปเกียร์อะไรต่อนะครับก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับฝากกดไลค์คนละไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ NamDaeng ด้วยนะครับบ๊ายบายครับเจอกันครับบ๊ายบาย
คุณน่ะนางเอก ผมนะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี